สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ เห็นไหมคะ ด้านหลังคืออะไร ด้านหลังคือศาลหลักเมืองนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนะคะ ในตอนนี้เราจะคุยกันเรื่องศาลพระกาฬก่อนนะคะศาลพระกาฬ แดดก็ไม่ลดลาวาศอกนะคะ ตอนนี้สี่โมงกว่าจะห้าโมงแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งพอห้าโมงปั๊บแดดมันถึงจะลงนะคะ เราก็ต้องรีบทำเวลาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวกี้กลับบ้านไม่ทัน เอ่อ เมื่อสักครู่นี้นะคะกี้พาทุกคนไปที่บริเวณของวัดเกตมานะคะ อย่างที่บอกว่าในตอนนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่ในตัวเมืองพระนครศรีอยุธยากันนะคะ แล้วก็ บริเวณที่เราพามาในตอนนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นแถวแถวตะแลงแกงเก่าของกรุงศรีอยุธยานะคะ คำว่าตะแลงแกงเนี้ยมีข้อมูลอยู่ในพงศาวดารนะคะ ทุกคนนะคะมีข้อมูลอยู่นะคะ แล้วก็ ในชั้นหลังเนี่ยก็จะมีกล่าวถึงนะคะว่ามีสิ่งปลูกสร้างนะคะที่เป็นทั้งโบราณสถานและก็สิ่งปลูกสร้างที่เป็นปัจจุบันก็คือศาลหลักเมืองเนี่ยตั้งอยู่ในบริเวณของใกล้ๆกับตะแลงแกงเก่าของกรุงศรี ปัจจุบันนี้เนี่ย กี้คิดว่าเด็กรุ่นใหม่ๆหรือคนรุ่นใหม่ๆอาจจะไม่รู้แล้วนะคะว่าไอ้ตะแลงแกงเก่าเนี่ยมันก็คือตรงบริเวณทางด้านวงเวียนข้างหลังเนี่ยค่ะทุกคน นั่นน่ะเห็นไหม วงเวียนที่ที่รถวิ่งกันเห็นไหมคะเห็นรถสีฟ้าๆได้ไหมนั่นน่ะตรงนี้มันเป็นวงเวียนใช่ไหม เอ่อศาลพระกาฬที่อยู่ข้างหลังกี้เนี่ยนะคะ ตั้งอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นจุดตัดของถนนระหว่างถนนป่าโทนกับถนนศรีสันเพชรนะคะถนนป่าโทนก็คือที่วิ่งขึ้นไปทางเส้นอยวค่ะ ส่วนถนนศรีสันเพชรก็คือเส้นที่วิ่งไปทางแถวแถว คุ้มขุนแผนก็คือต้องผ่านวัดเกตไปนะคะประมาณนั้นเป็นเป็นเป็นบริเวณอยู่ตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเรามาพูดถึงศาลพระกาฬจริงๆแล้วคราวที่แล้วอ่ะกี้เคยพาทุกคนมาที่ศาลพระกาฬแล้วหนึ่งรอบนะคะกี้กำลังคิดอยู่ว่าเราจะเดินขึ้นไปข้างล่างไปข้างบนก่อนหรือว่าจะเดินไปข้างล่างวนไปหนึ่งรอบก่อนดีเอาไงดี เอาวนไปข้างล่างก่อนละกันนะคะเดี๋ยวมันร้อนอ่ะนะคะ ตอนนี้กี้ยืนอยู่บริเวณทางด้านข้างทางทิศเหนือของตะแลงแกงเออไม่ใช่ตะแลงแกงศาลพระกาฬนะคะศาลพระกาฬทุกคนเห็นไหม รูปแบบตรงนี้มันเป็นลักษณะแบบเอาจริงๆว่าสไตล์การก่อสร้างอย่างเงี้ยนะคะเราไม่พบเจอกันบ่อยในในโบราณสถานที่เราไปกันมาตลอดตลอดตลอดนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะอันเนี้ยมันเป็นมันเป็นเขาเรียกเป็นเป็นเอ่อศาสนสถานที่ไม่ได้เกี่ยวกับพุทธศาสนาเราดังนั้นน่ะรูปแบบอ่ะมันก็จะแตกต่างจากวัดต่างๆที่เราไปกันมาโดยสิ้นเชิง คือตอนแรกอ่ะกี้อ่ะเข้าใจว่าอะไรหรือว่า กี้เข้าใจว่าอันเนี้ยมันคือ ศาลหลักเมืองเก่า แล้วเขาก็ไปทำศาลหลักเมืองใหม่ที่อยู่ทางด้านขวามือเราก็คืออันนี้เห็นป่ะสีขาวเนี่ย นะจนตอนหลังถึงได้มารู้ว่าอ๋อไม่ใช่นะคะอันนี้คือศาลพระกาฬ นะคะศาลพระกาฬคืออะไรมาเข้าเรื่องสักทีนะคะศาลพระกาฬเนี่ยก็คือคล้ายๆเหมือนแบบ เขาบอกว่ามันเป็นเทวาลัยนะคะเป็นเทวาลัยของทางศาสนา พราหมณ์ฮินดูเขานะคะสร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นนะคะ เอ่อเขาบอกว่ามันเป็น เทวสถานของศาสนาพราหมณ์ฮินดู เอ่อหรือว่าในช่วงพุทธศตวรรษที่ยี่สิบนะคะรูปทรงเนี้ยก็คือเป็นปางซุ้มแต่ตอนนี้ทุกคนจะไม่เห็นปางแล้วเหลือแต่ฐานนะคะเพราะว่ามันพังไปหมดแล้วไงคะเป็นปางซุ้มปางซุ้มแบบไหนก็ให้ดูศาลหลักเมืองเป็นตัวแบบ นะคะคล้ายๆลักษณะอย่างนั้นอ่ะคือเป็นปางซุ้มประมาณอย่างนั้นอ่ะนะคะ ถ้าทุกคนนึกไม่ออกอ่ะกี้กี้ให้ทุกคนนึกไอ้นี่ พระพรหมเอราวัณอ่ะ นึกภาพออกไหม ที่มันเป็นลักษณะเหมือนเป็นซุ้มเป็นปางซุ้มสี่ด้านอ่ะแล้วก็มีเทวละมีมีเขาเรียกเป็นเทวอะไรนะเทวรูปอยู่ในนั้นนะคะคือถ้าถ้าในทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยเขาจะไม่ได้เรียกว่าพระพุทธรูปเขาจะเรียกว่าเทวรูปใช่ไหมเป็นรูปสมมุติของเทพเจ้าที่เขานับถือนะคะ ทีนี้ เอ่อในยุคแรกๆเนี่ยนะคะเทวสถานอันนี้นะคะเขาจะอยู่ในนิกายของ ไสวะกับนิกายไวยสนพ พูดพูดพูดถูกไหมเนี่ย ไสไสไสวะใช่ไหมไสวะหรือไสยะอะไรเนี่ยนะคะเดี๋ยวถ้าพูดผิดจะขึ้นซับให้นะคะกับไวยสนพเนี่ยสองชื่อนี้แหละนะคะเป็นนิกายที่ที่เขานับถือในส่วนของเอ่อการสร้างเทวาลัยหรือว่าเทวสถานที่มีรูปแบบสไตล์อย่างเงี้ยนะคะ นี่เดินวนมาหนึ่งรอบแล้วนะคะหนึ่งรอบแล้ว นะคะเสร็จแล้วเนี่ย เขาบอกว่าตอนที่เขาขุดค้นพบตัวเทวาลัยอันเนี้ยนะคะหรือว่าเทวสถานอันเนี้ยเขาเจอพระพุทธรูปก็คือพระอิศวรพระนารายณ์แล้วก็พระพิฆเนศ หรือว่าเขาเรียกพระคเนศนั่นแหละนะคะ มีรูปทรงก็คือเป็นทรงเครื่องแล้วก็มีศิลาภรณ์อย่างอย่างขอมของสมัยนครวัด ทุกคนนึกภาพออกใช่ไหมอืมเป็นเป็นพระพิฆเนศทรงเครื่องประมาณอย่างนี้กี้กำลังจะบอกอย่างนี้นะว่ากี้ไปเห็นในข้อมูลแวบๆมาแวบๆมานะ ว่าพระพิฆเนศน่ะที่เขาเอาไปจากตรงเนี้ยนะคะ กับอีกที่หนึ่งที่ สมเด็จพระเจ้าปราสาททองอ่ะมีอยู่ช่วงหนึ่งท่านทรงย้ายเทวาลัยเนี้ยนะคะย้ายศาลพระกาฬเนี้ยไปไว้ตรงแถวๆถนนชีกุลอ่ะ ก็คือตอนนั้นเนี่ยก็คือไปสร้างแล้วก็เหมือนจะไปสร้างวิหารอะไรต่ออะไรด้วยนะคะคล้ายๆเหมือน เปลี่ยนแปลงอะค่ะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการสร้างให้ให้มีความเป็นพุทธศาสนาเข้าไปแล้วสุดท้ายเนี่ย เอ่อเทวาลัยสไตล์อย่างเงี้ยก็ค่อยๆโรยลาไปเรื่อยๆจนกระทั่งเราเสียกรุงนะคะพอเราเสียกรุงเสร็จเนี่ย จนแบบรัตนโกสินทร์ไปแล้วนะคะจนได้มีการมาบูรณะอะไรตรงนี้ใหม่นะคะเพราะอย่างศาลหลักเมืองที่ทุกคนเห็นป้าสีขาวๆเนี่ยข้างหลังเราเนี่ยค่ะเห็นไหม ศาลหลักเมืองนี่ก็มาทำพิธีเขาเรียกอะไรนะคะ ตั้งเสาหลักเมืองเจิมเสาอะไรพวกนี้นะคะหรือแม้กระทั่งตัวสีขาวๆเนี่ยกรมศิลป์เนี่ยเขาเป็นคนร่างแบบแล้วก็สร้างตามแบบของเขาใช่ไหมคะแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านก็ทรง มาเจิมศาลหลักเมืองของที่อยุธยาเราด้วยนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าตอนช่วงรอยต่อของอยุธยาใช่ไหมคะตอนที่เราเสียกรุงเนี่ยกับกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยช่วงนั้นจะมีกรุงธนบุรีที่สมเด็จพระเจ้าตากสินท่านทรงไปก่อตั้งกรุงธนบุรีที่ เอ่อเขาเรียกอะไรนะปราบดาภิเษกเป็นพระเจ้ากรุงธนบุรีแล้วก็ตั้งกรุงธนเป็นกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรตอนนั้นน่ะเราไม่ได้สร้างศาลหลักเมืองนะคะตอนในยุคของพระเจ้าตากสินน่ะเราไปสร้างศาลหลักเมืองอีกครั้งหนึ่งที่กรุงเทพขึ้นเป็นรัตนโกสินทร์เนี่ยก็คือตอนรัชกาลที่หนึ่งนั่นแหละนะคะส่วนของอยุธยาเนี่ย มาสร้างตอนอย่างที่บอกอ่ะช่วงรัชกาลที่เก้าแหละนะคะเพราะว่ามีรูปถ่ายของรัชกาลที่เก้าอยู่ในศาลหลักเมืองด้วย แต่วันนี้เนี่ยบอกเลยว่ากี้คงไม่สามารถพาเข้าไปในศาลหลักเมืองได้นะคะเพราะว่าวันนี้มอมแมมเต็มทนเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้เราไปโลดแล่นอยู่แถววัดเกตแล้วตอนนี้ก็มาโลดแล่นอยู่แถวศาลพระกาฬตรงนี้กว่าจะเสร็จตรงนี้ก็ เข้าไปที่ศาลหลักเมืองคงไม่น่าจะไหวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บรายละเอียดในศาลหลักเมืองต่อเอ้ยพรุ่งนี้วันหยุดอ้าวพรุ่งนี้วันหยุดกี้ไม่มาหรอกคนเยอะ <laughs> ไม่ได้พรุ่งนี้วันหยุดไม่ได้ไม่ได้พรุ่งนี้วันหยุดมาไม่ได้ อ่ะเมื่อกี้พูดถึงไหนละ พูดถึงว่าเออเขาบอกว่าสร้างในสมัยอยุธยาตอนต้นหรือว่าราวพุทธศตวรรษที่ยี่สิบนะคะ เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยตอนที่อยุธยาเราเป็นเมืองหลวงใหม่ๆอ่ะ คือต้องยอมรับนะคะว่าพระมหากษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยาในยุคนั้นก็คือพระเจ้าอู่ทองพระราเมศวรขุนหลวงพระง่วอะไรพวกนี้ พวกนี้จะมีเชื้อสายมาจากละโวนะคะละโวก็คือเอ่อละวปุระขอมนะคะแล้วก็ทางสุพรรณบุรีก็คือทางแถวแถวสุพรรณบุรีแพรกษาศรีราชาโซนที่ขุนหลวงพระง่วอยู่นั่นแหละประมาณนั้น ส่วนแม่ของพระราเมศวรเนี่ยท่านอยู่ทางละโวละวปุระซึ่งหลายคนจะรู้ดีว่าที่นั่นเป็นดินแดนของขอมเก่านะคะถ้าพูดถึงความเก่าก็คือจะพูดถึงพระนางจามเทวีที่ท่านทรงไปจากละโวใช่ไหมคะไปอยู่ที่หริปุญชัยเห็นไหมมันมีความเป็นขอมสูงมากนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เอ่อเมื่อกี้พูดถึงไหนละเขามาขุดเจอนะคะเป็นเทวเป็นเป็นเทวรูปเป็นพระอิศวรอ่า พระอิศวรพระอะไรนะ พระนารายณ์พระคเนศนะคะทรงเครื่องแบบศิราภรณ์แบบขอมสมัยนครวัดใช่ไหมคะแล้วทีนี้พอมา เอ่ออะไรนะ เขาก็คือเหมือนมีการมาสำรวจด้วยอะนะคะว่าศาลพระกาฬเนี่ยมันตั้งอยู่ตรงไหนก็สำรวจพบเจอว่าศาลพระกาฬเนี่ยตั้งอยู่กลางใจเมืองทุกคนนึกภาพออกไหมว่าตะแลงแกงเก่าหรือตรงบริเวณวงเวียนที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นอะที่รถวิ่งกันฝักใฝ่เห็นไหมคะตรงนั้นอะ สมัยกรุงศรีอยุธยามันคือกลางใจเมืองเลยนะคือเป็นจุดกึ่งกลางของกรุงศรีอยุธยาเลยนึกภาพออกว่าแล้วไอ้ศาลพระกาฬเนี้ยก็ตั้งอยู่ตรงจุดตัดของถนน ศรีสันเพชรนะคะที่จะวิ่งตรงไปวัดพระศรีนั่นแหละกับถนนป่าโทนที่จะวิ่งไปทางอยวนั่นแหละนะคะเป็นจุดตัดเลย แล้วก็มีข้อมูลในหนังสือของอะไรนะคะท่านพญาโบราณราชธานินนะคะชื่อหนังสือตำนานกรุงเก่าเอ่อชื่ออีกชื่อหนึ่งของท่านคือพร เอ่อเตชะคุปนะคะบรรยายไว้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะบอกว่า บริเวณตรงตะแลงแกงเก่าเนี้ยมีศาลพระกาฬนะคะแล้วก็มันเป็นย่านที่มีการซื้อขายคือซื้อขายของกันอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เช้าจดค่ำเขาบอกว่าคุกอะไรตลาดหน้าคุก ตลาดหน้าคุกกับตลาดหน้าศาลพระกาฬเนี่ยเป็นที่ที่แบบพลุกพล่านมากมีประชาชนพลุกพล่านมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าเขาก็เลยสร้างเขาก็เลยมีการประหารนักโทษที่ตรงบริเวณตะแลงแกงตรงบริเวณนี้นะคะแล้วมันก็จะไปเชื่อมต่อกันกับวัดเกตที่เราไปเมื่อสักครู่นี้เห็นว่าคือเป็นวัดของของคนคุกอ่ะเป็นวัดที่ทำบุญให้นักโทษอ่ะ เพราะว่าเวลาที่มีการประหารชีวิตคนที่ทำความผิดนะคะพอประหารที่ตะแลงแกงเสร็จใช่ไหม ตัดหัวเสียบประจานเลยทุกคนนึกภาพออกไหมถ้านึกไม่ออกไปย้อนดูหนังของท่านมุ้ยเรื่องสุริโยไทยมีฉากหนึ่งที่ คนที่ทำงานในห้องเครื่องถูกจับได้ใช่ไหมคะแล้วซัดทอดให้พระเทียนราชาว่าเป็นผู้วางยาพิษพ่ออยู่หัวชัยราชาเนี่ยก็ซัดทอดนะคะว่าพระเทียนเป็นคนให้วางยาพิษก็คือพูดก่อนที่จะโดนประหารน่ะแต่สุดท้ายไม่ทันแล้วก็โดนประหารไปในฉากนั้นนะแล้วเขาก็เอาหัวน่ะเอาไม้เสียบทุกคนนึกภาพออกใช่ไหมแล้วก็ไปปักไว้นั่นแหละเขาเรียกว่าการเสียบประจาน คล้ายๆกับที่การเสียบประจานหัวของ ขุนวรวงศากับแม่หัวศรีสุริจันทร์ที่บริเวณจุดสังหารที่วัดเจ้าย่าแล้วก็เอาศพไปเสียบประจานไว้ที่วัดแล้งนั่นแหละหลักการเดียวกันพูดง่ายคือการเสียบประจานก็คือตัดหัวแล้วก็เอาหัวเนี่ยเสียบบนไม้สูงๆแล้วก็เอาไปปักไว้พูดง่ายคือย่านนี้มันเป็นย่านตะแลงแกงถูกป่ะเป็นย่านที่มีคนทำมาหากินกันเยอะอยู่ตลอดเวลา ใครทำผิดใช่ไหมคะหลังจากโดนฆ่าแล้วไม่จบไม่สิ้นนะคะทุกคนต้องมีการประจานความผิดกันให้ตายตกไปตามกัน สยองอ่ะ สยองแอบกลัวเหมือนกันนะคะเนี่ยสมัยก่อนนี่บทลงโทษค่อนข้างโหดเหมือนกันนะคะโหดเหมือนกัน อ่ะโอเคค่ะทุกคน ทีนี้พอหลังจากเมื่อกี้กี้พูดไปหรือยังว่าพอหลังจากเอ่ออันนี้ในในในหนังสือของพญาโบราณราชธานินเนี่ยนะคะหนังสือเรื่องไอ้ตำนานกรุงเก่าเนี่ยก็เขาบอกว่า แถวศาลพระกาฬเนี่ยตั้งอยู่กลางใจเมืองใช่ไหมเมื่อกี้กี้พูดไปแล้วใช่ไหมอ่าทีนี้พอมาในปีพศสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเนี่ยในยุคของพระเจ้าปราสาททองเมื่อกี้กี้พูดไปแล้ว พระองค์เนี่ยทรงให้รื้อเทวาลัยแห่งนี้ไปแล้วก็ไปสร้างไว้ที่แถวแถวถนนชีกุลนะคะถนนชีกุลถนนชีกุลแถวไหนอ่ะ เดี๋ยวก่อนถนนชีกุลแถวไหนเนี่ย นู่นน่ะไปทางนู้นนะคะไปทางอยวมั้งนะคะน่าจะใช่นะ กี้ไม่รู้ว่าตรงไหนไม่ไม่กล้าพูดนะแต่เคยได้ยินคำว่าถนนชีกุลชีกุลเนี่ยในละครเรื่องอะไรนะบุพเพสันนิวาสใช่ไหม เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าอันไหนไม่มั่นใจอย่าพูดไปนะคะเดี๋ยวข้อมูลผิดไปนะคะ ก็คือว่าพระองค์เนี่ยทรงให้รื้อเทวสถานเดิมไปสร้างที่ย่านชีกุลนะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการขุดค้นพบพระพุทธรูปนะคะเป็นเขาเรียกเป็นพระพุทธรูปสำริด แล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยก็พบว่าเป็นวิหารนะคะ เอ่อคล้ายๆเหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงอะรูปแบบการสร้างเทวาลัยแห่งนี้หรือเทวสถานแห่งนี้ ให้มันมีพุทธศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง สุดท้ายก็ทำให้ความเชื่อต่างๆในยุคนี้ในในในเรื่องของเขาเรียกอะไรนะ ในเรื่องของความเชื่อทางฮินดูทางพราหมณ์เนี่ยมันค่อยๆโรยลาไปเรื่อยๆอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะอ๋อมีอีกเรื่องนึงที่กี้จะเสริมเดี๋ยวกี้ขอหลบแดดหน่อยนะร้อนเหลือเกิน โอ้โหจะเผาไหม้อยู่แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวขอหลบแดดก่อนนะคะ กี้จะพูดถึงเรื่องพระนารายณ์นะคะเขาบอกว่า ตอนแรกเนี่ยเขามีการขุดค้นพบใช่ไหมตอนช่วงอยุธยาตอนต้นๆน่ะว่า เขาไปเจอว่ามีอะไรนะ มีเทวรูปใช่ไหมคะเป็นพระอินทร์ เอ่อมีใครนะมีพระพระอิศวรพระนารายณ์พระคเนศใช่ไหมทรงเครื่องศิลาภรณ์แบบขอมสมัยสมัยนครวัดใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าในช่วงสมัยพระนารายณ์เนี่ยท่านทรงแบบ มีการมีการทำเทวาลัยอันนี้ใหม่เหมือนกันนะเหมือนมีการบูรณะใหม่ แล้วก็สร้างพระพิฆเนศขึ้นมาด้วย อันนี้อันนี้เป็นข้อมูลใหม่นะที่ไปอ่านเจอมาใน ในเพจของคนของพี่คนหนึ่งเขาอะนะคะเขาพูดถึงเรื่องพระพระคเนศอยู่แล้วพระคเนศที่ที่เราพูดถึงกันทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะคะปัจจุบันเนี่ยเขาเอาไปตั้งไว้ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจันทร์เกษมอ่า สงสัยเดี๋ยววันไหนเราต้องเข้าไปโลดแล่นที่พิพิธภัณฑ์กันสักหน่อยนะคะ ถึงได้บอกว่ามันต้องตามไปให้รู้อะนะคะว่า หน้าตาเป็นยังไงแล้วกี้ก็อยากรู้ว่าพระพิฆเนศที่ทรงเครื่องแล้วก็ศิลาภรณ์อย่างขอมสมัยนครวัดเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าตอนที่กี้ไปนครวัดตอนนั้นนะนะกี้ก็มัวแต่ไปดูแต่อะไรล่ะนางนางอัปสร ใช่ไหมคะแล้วก็ไปที่ ไปดูอะไรนะตูมไรเดอร์ <laughs> ไปดูต้นกระโปรงแอนเจลิน่าโจลี <laughs> คือตอนนั้นเนี่ยเรายังแบบว่า เอาจริงตอนนั้นคือด้วยความที่แบบเราไปเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราชอบศิลปะแบบขอมนะคะเสียดายที่แบบ ไม่ได้เก็บเกี่ยวความรู้หรือว่าแบบ เก็บภาพสมัยนั้นมันก็ยังไม่มีการถ่ายวิดีโอเหมือนทุกวันนี้แบบแพร่หลายเหมือนทุกวันนี้นะสมัยนั้นเนี่ยกี้ว่าใครถ่ายวิดีโอนี่คือต้องแบบใจกล้าที่สุดอะ คือแค่ถ่ายรูปคนยังอายทุกวันนี้ไม่มีละทุกวันนี้ที่แบบด้านได้ไออดค่ะทุกคนนะคะบางทีแบบตอนที่กี้ทำคลิปแรกๆอะนะ กี้แบบกี้ไม่ได้เขินนะแต่กี้เกรงใจคนที่เขาอยู่ในรอบๆบริเวณที่เราทำอะว่าเขาจะได้รับความเดือดร้อนจากเสียงเราไหมหรือเราจะไปรบกวนเขาไหมอย่างเงี้ยพอเริ่มทำไปเรื่อยๆมันจะรู้มุมกล้องไปเองนะคะมันจะรู้ไปเองว่าเราควรจะพูดตรงไหนควรจะเดินไปตรงไหนอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะก็ เสียดายนะคะเสียดาย รอเวลานะคะอยากจะกลับไปเที่ยวนครวัดอีกจังเลยนะคะกี้เป็นประเภทสายแบบชอบอะไรแบบแนวแนวปราสาทหินชอบอะไรแบบ อะไรที่มันดูแบบลึกลับลึกลับอย่างเงี้ยชอบโรคจิตนะ <laughs> ประมาณนี้อ่ะก็ตามนั้นค่ะมันมีข้อมูลมาเพิ่มเติมว่าสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยท่านทรงสร้างศาลอันนี้ใหม่ นะ ไม่รู้ว่ามีในพงศาวดารหรือเปล่าเหมือนกันนะคะเนี่ยเดี๋ยวต้องไปอ่านนะคะอย่างที่บอกว่าต้องอ่านหนังสือให้จบ ไปทุกๆเล่มที่กี้มีในตอนนี้มีอยู่ประมาณ สามสิบกว่าเล่มตอนนี้นะคะคือถ้ามันอ่านหมดเนี่ยมันจะมีข้อดีตรงไหนหรือว่าเวลาลงไปตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยเราจะเอ๊ะอ๋อเอ๊ะอ๋ออยู่ตลอดเวลาใช่ป่ะมันก็จะสนุกนะคะเวลาพาทุกคนไปเที่ยวเนี่ยมันก็จะแบบเฮ้ยไม่ติดไม่ขัดอะไรนะสามารถบอกข้อมูลได้ทั้งข้อมูลใหม่ข้อมูลเก่านะคะอย่างที่บอกว่าประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะมันมีข้อมูลใหม่ๆออกมาหักล้างกันอยู่ตลอดเวลาเลยสนุกมากนะคะสนุกจริงๆอ่ะหลบแดดจนหนำใจแล้วค่ะเดี๋ยวพาทุกคนเดินขึ้นไปดูด้านบนหน่อยนะคะ ท่าทางแดดจะไม่ลดลาวาศอกเลยนะคะเนี่ยดูสิ ในบนเทวาลัยแห่งนี้นะคะ อย่างที่บอกนะว่ากี้มาที่นี่ผ่านหลายครั้งมาหลายรอบ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย เป็นความเข้าใจที่ กบในกะลาจริงๆนะคะทุกคน เพราะว่ากี้เข้าใจว่าศาลพระกาฬอันเนี้ยมันคือศาลหลักเมืองอันเก่า แล้วเขาก็ไปสร้างอันใหม่ไว้ตรงนั้น นั่นคือความเข้าใจที่เราเข้าใจมาตลอด ทุกวันนี้รู้แล้วนะคะ เนี่ย บนนี้ มันตอกย้ำจริงนะคะทุกคน ตอกย้ำว่าบนนี้มันเป็นเทวาลัยแล้วก็เป็นเทวสถานจริง ที่จะให้ทุกคนดูไงวะเนี่ย คือข้างบนเนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนเป็นจตุรมุข แต่ไม่ได้เป็นมุกแบบว่ายื่นออกไปมากๆนะ เป็นมุกยื่นแบบ ยื่นออกไปเล็กๆอ่ะ เล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่ ด้านหน้าก็คือจะเป็นลักษณะแบบเป็นทางลงไปใช่ป่ะ เนี่ยทางลงไปแล้วก็ เนี่ยมันเป็นทางลงลงไปอย่างเงี้ย เห็นไหมแล้วก็ข้างล่างก็มีอย่างนั้นอ่ะ กี้ไม่รู้อธิบายยังไงนะ แต่กี้คิดว่าทุกคนเห็นภาพคงเข้าใจอะว่า นี่แหละคือรูปแบบของเทวาลัย เทวสถาน ซึ่งมันจะไม่มีในศิลปะของอยุธยา ไม่มีใน ไม่มีในสิ่งปลูกสร้างหรือโบราณสถานของอยุธยาเราที่เป็นสไตล์อย่างเงี้ย ไม่มีนะ คือเดี๋ยวนะที่กำลังพยายามนึกอยู่ พระที่นั่งบรรยงรัตนาถหรอ ไม่ใช่ พระที่นั่งบรรยงรัตนาถมันเป็นมันเป็นอาคารจตุรมุขสูงมากนะคะ พระที่นั่งอะไรนะ ดุสิตเดี๋ยวไม่ใช่ดุสิตอะไรนะ เดี๋ยว เรามีพระที่นั่งอะไรไหมคะ ทุกคนที่มันมีรูปแบบสไตล์การก่อสร้างแบบขอมแบบเนี้ย ที่ไหนอะ ไม่มีอะ ส่วนใหญ่เรามีแต่เจดีย์เนาะ มีเจดีย์แบบทรงปรางนะคะ เพราะว่าอยุธยาเนี่ย ช่วงต้นต้นอยุธยาแรกๆอย่างที่บอกนะคะ ว่ากษัตริย์อยุธยาในช่วงแรกๆเนี่ยเรายังได้รับอิทธิพลมาจากขอมอยู่นะคะ ขุนหลวงพระง่ว พระเจ้าอู่ทอง พระราเมศวร พระบรมไตรโลกนาถนี่ก็ยังมีเชื้อเชื้อมานะคะ แต่ว่าพระองค์ทรงอยู่พิษณุโลกสองแควใช่ไหมศิลปะมันก็จะเป็นแนวแนวแบบมาทางสุโขทัยใช่ไหมแต่ถ้ามาทางลพบุรีทางพระราเมศวรอะไรพวกนี้ขอมชัวร์นะคะ ดูอย่างวัดพุทธไทยเป็นต้น วัดพุทธไทยเนี่ยเป็นเจดีย์ทรงปรางใช่ไหมคะ วัดพระรามเป็นเจดีย์ทรงปราง วัดมหาธาตุเป็นเจดีย์ทรงปราง วัดราชบูรณะก็ยังแอบมีความเป็นเจดีย์ทรงปราง แล้วก็ปกติเนี่ยเจดีย์ทรงปรางเนี่ยมันจะต้องมีเขาเรียกอะไรนะคะ มีนพศูนย์อ่า นพศูนย์โอ้อันนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกี้จำได้ไหมเนี่ย นพศูนย์เนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันเป็นลักษณะที่เป็นคล้ายๆเหมือนอะไรนะ จำไม่ได้แน่เลยอะ่ะ มีอะไรบ้างอะ่ะ มีสามอย่าง อะไรนะ อะไรเพกา แล้วก็สลัดใด อะไรอีกอันนึงอ่ะ มีสามอันนะคะอะไรเพกาแล้วก็สลัดไดอะไรเนี่ยนะคะแล้วก็ตัวยอดเนี่ยจะเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นเป็นรูปกริดมีลักษณะเป็นเก้าชั้นเขาบอกว่าเป็นรูปแบบการสร้างเลียนแบบรูปอาวุธของพระอินทร์อะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกว่าปกติน่ะเจดีย์ทรงปรางอ่ะจะต้องมีนพศูนย์ทั้งหมดถ้าอันไหนไม่มีแสดงว่ามันพังลงมานะคะมีผู้เชี่ยวชาญเขา confirm ว่า ถ้าสร้างเจดีย์ทรงปรางจะต้องมีนพศูนย์นพศูนย์ที่แบบยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างที่กี้ไปเห็นมาที่ไหนหรือว่าวัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่สุพรรณบุรีโอ้โหอลังการจริงค่ะทุกคนคือเขาเอานพศูนย์เนี่ยอันเบลอเทอร์เลยนะคะมาวางไว้หน้าวัดวัดนั้นเนี่ยน่าจะมีเจดีย์ทรงปรางที่ขุนหลวงพระงั่วสร้างแล้วใช่ไหมคะยังมีในส่วนของนพศูนย์อันเบลอเทอร์อันใหญ่มากอยู่หน้าวัดเขาทำจำลองมั้งคะเพราะว่าบนเจดีย์ก็ยังมีอยู่รวมไปถึง พระผงสุพรรณ ที่อยู่ที่วัด พระศรีรัตนมหาธาตุที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่ไปมาแล้วทุกคนไปย้อนดูเอานะคะอ่ะโอเคค่ะบางทีกี้ก็รู้สึกเหมือนกันว่ากี้จะยืนตากแดดทำไมนะคะคือถ้ามันไม่ยืนตากแดดมันจะไม่เห็นมุมไงคะทุกคน อ่ะ ไปแล้วค่ะ เรียบร้อยเนาะในส่วนของศาลพระกาฬ ไขข้อข้องใจเลิกสงสัย นะคะทุกคนบางคนอาจจะไม่สงสัยหรอกแต่กี้ยังไม่กี้ไม่รู้ไงกี้คิดว่าอันเนี้ยมันเป็นศาลเก่าแล้วเขาก็ไปสร้างศาลใหม่เราก็ยังงงอยู่ว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่ทำไมเขาสร้างศาลใหม่แล้วทำไมเขาถึงไม่เอาศาลเก่าแบบให้มันแบบ คือเหมือนกับว่าทุบแล้วก็สร้างบนรากฐานเดิมเราก็ยังคิดอย่างนั้นเลยนะจนตอนนี้ได้คำตอบว่าอ๋อว่าตรงนี้มันคือศาลพระกาฬเป็นเทวาลัยหรือว่าเป็นศาสเป็นเทวสถานของศาสนาพราหมณ์ฮินดูในช่วงอยุธยาตอนต้นหรือว่าเออเขาเรียกว่าพุทธศตวรรษที่ยี่สิบ นะคะแล้วก็มีการเอ่อในช่วงของกษัตริย์อยุธยาเนี่ยใครคือถ้าเกิดว่าพระองค์ไหนเนี่ย มีใจเลื่อมใสหรือชอบในเรื่องของศิลปะขอมหรือว่านับถืออะไรพวกนี้นะคะ ท่านก็จะมาบูรณะนะคะยกตัวอย่างอย่างพระนารายณ์อย่างเงี้ยท่านก็บูรณะพระเจ้าปราสาททองท่านก็มาบูรณะเหมือนกันนะคะแต่เพียงแค่ว่าย้ายเทวาลัยเนี่ยไปไว้ที่ถนนชีกุลนะคะแล้วก็ไปสร้างเทวไปสร้างวิหารเพิ่มคล้ายๆเหมือนกับว่าเอาความเป็นพุทธเข้ามาไว้กับ กับตัวเทวสถานน่ะแต่สุดท้ายก็คือ โรยลาไปนะคะเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยประเทศไทยของเรานะคะคนไทยส่วนใหญ่นับถือพุทธศาสนาไงเรานับถือพุทธศาสนาพระพุทธรูปวัดวาอารามต่างๆนะคะถ้าเป็นพวกเทวาลัยตรงนี้ส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะที่ไม่ค่อยเห็นแล้วนะแต่ว่าถ้าเป็นพวกลัทธิพราหมณ์หรือพวกพราหมณ์เนี่ยเขาอาจจะยังมีอยู่แต่เราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไงอันนี้อันนี้ต้องน้อมรับด้วยความสัตย์จริงนะคะไม่รู้ก็คือบอกไม่รู้จริงๆนะคะแต่ว่าถ้าเป็นรูปแบบของเทวาลัยเนี่ยที่เข้าใจแล้วแล้วก็เคลียร์แล้วด้วยนะคะรู้แล้ว ว่าอันนี้คือศาลพระกาฬนะคะนี่ศาลพระกาฬย้ำกันอีกทีนะคะว่าแต่เดิมเนี่ยคือมันมียอดนะคะยอดก็คือเป็นพระปรางเขาเรียกเป็นยอดปรางมีสี่ด้านนะคะ ประดิษฐานเทวรูปนะคะก็คือมีอะไรพระ เอ่อพระอิศวรพระนารายณ์พระคเนศนะคะประมาณนี้ประมาณนี้แหละนะคะอืม ไปค่ะ ศาลหลักเมืองไม่ทันแล้วค่ะทุกคนนะคะ ไม่ทันแล้ว แล้วก็ กี้ดูจากรูปทรงของศาลหลักเมือง แล้วก็ข้อมูลต่างๆนานารวมถึงหลายๆอย่างเนี่ยกี้ว่าเดี๋ยวกี้ต้องกลับไปศึกษาหาข้อมูลมาแล้วเดี๋ยวตอนที่สามเดี๋ยวเราค่อยมา เก็บภาพกันใหม่สำหรับวันนี้ที่ศาลพระกาฬนะคะ ที่บริเวณตะแลงแกงเก่าของกรุงศรีอยุธยา หรือปัจจุบันกันมันก็คือตรงสี่แยก วงเวียนตรงเอ่อ อะไรอ่ะพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เอ่อเจ้าสามพระยา วัดพระราม วัดเกตที่ไปเมื่อเมื่อตอนเอ่อตอนที่หนึ่งทับสามนะคะ <laughs> ตั้งตอนเผื่อไว้เลย เพราะตอนนี้มีสามตอนแน่ เพราะตอนแรกกะว่าจะพูดให้ยาวไปในตอนเดียวกันไม่ได้แยกดีกว่านะคะ ตอนแรกเราพูดถึงเรื่องวัดเกต แล้วเราก็พาไปตรงสระแปดเหลี่ยมด้วย ตอนนี้เราพูดถึงศาลพระกาฬ เดี๋ยวตอนมันครั้งอันอ่าตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะพูดถึงศาลหลักเมืองของกรุงศรีกันนะคะ แล้วเดี๋ยว พี่ก็จะเข้าไปกราบสักการะศาลหลักเมืองด้วย วันนี้มอมแมมเต็มทนค่ะ ไม่ไหวแล้วนะคะ เนื้อตัวไม่ค่อยสะอาดนะคะ ไม่อยากเข้าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มันมันมันไม่ค่อยดีนะกี้มันเป็นความเชื่อของกี้นะ คนอื่นคิดยังไงกี้ไม่รู้นะ แต่เราอยากให้แบบว่าเออเราแบบ fresh fresh ไง ก็พรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่า กี้ไม่รับปากเลยนะคะ พรุ่งนี้เป็นวันเฉลิมใช่ไหมคะ เป็นวันเฉลิมพระราชินีสุทธิดาใช่ไหม เป็นวันหยุดอ่ะ คนเยอะแน่นะคะอยุธยาคนเยอะแน่ ก็ ค่อยว่ากันแล้วกันค่ะ <laughs> ถ้ามาก็จะเห็นเองนะคะสำหรับที่ศาลพระกาฬนะคะ ที่บริเวณตะแลงแกงเก่านะคะ หรือว่าตรง เอ่อแยกตรงเนี่ยค่ะศาลหลักเมืองนะคะ ก็จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็นอกจากรายละเอียดที่เราคุยกันแล้วเดี๋ยวกี้จะใส่ใต้ท้ายคลิปให้อีกนะคะ ทุกคนจะได้เข้ามาอ่านกันนะคะ ไปแล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะคะ ในส่วนของศาลพระกาฬ นะคะ ที่บริเวณตะแลงแกงเก่าของกรุงศรีอยุธยาเรานะคะ ก็เนี่ยค่ะ เป็นเทวาลัยเทวสถาน นะคะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ